FC มาคอมเมนต์ไงว่า ต่อไปนี้เปิดวงเป็นวงสาวน้อย และลำเพลินโชว์กสิคงมียูทูบเบอร์มาอุ่นอัวเต็มหลังเวทีกันว่าถึงที่ยูทูบเบอร์เขาเป็นจะน้อยใจวะ
ก็น้อยใจตัวก็มี
แบบ
แม่นครับ
ก็มี
คือจะเข้า
เนาะ
กาลเทศะอยู่ดอกแต่เขาก็มีการศึกษาสู่คนอยู่
เป็น เต็มหน้าเต็มหลังเวทีแน่นอนคนที่มานั่งดูหมอลำคงสิเขามาถึงหมอลำยูทูบเบอร์เขาเต็มหน้าห้านหมอลำเอาอย่างนี้คือแฟนๆไม่ต้องตกใจหรอกเดี๋ยวยูทูบเบอร์ถึงเยอะอะไรยังไงเรามีระเบียบเราจะจัดระเบียบกันอยู่คือที่ผมจัดช่วงท้ายของฤดูเมื่อกี้นี่ช่วงก่อนปิดฤดูกาลคือว่าได้ผล นะครับเพราะว่าถือว่าให้มันพอกันระวังให้มันไปด้วยกันหมดได้เพราะว่ามียูทูบเบอร์นี่ก็ดีสมมติว่ามีการมีงานอยู่ไสนี่ งานเจ้าสิยิ่งใหญ่ด้วยครับ
อืม
ยูทูบเบอร์ไป100 คนมาแม่งานมึงเจ้ายิ่งใหญ่เลยครับ สมมติว่าวันนี้เล่นอยู่บ้านพลงามเนี่ยบ้านพลงามนี่โอ้โห เปิดขึ้นมา YouTube ช่องไหนมีแต่บ้านพลงามบ้านพลงามนี่มันเป็นการนำเสนอและโปรโมทผลงานหมู่บ้านของหมู่เจ้าอีกความอันนี้จุดหนึ่งนะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งอีกก็คือถ้า จุดที่พี่น้องมองนี่ก็คือไปอุ่นว่า พวกผมมีการจัดระเบียบอยู่แล้วเดี๋ยวจะพูดให้ฟังอันดับแรกก็คือยกตัวอย่างเช่นเวลามิกเสียง ตะกี้คนเตรียมหนาห้านเนาะเห็นบ่ เดี๋ยวนี้ก็คือ ซ้ายขวาหน้าลำโพง เนี่ย ไม่ได้ห้ามว่าถ่ายได้เหมือนเดิมแต่ว่าให้เป็นมุมซ้ายขวามุมออกไปไกลอย่างน้อยปล่อยให้หนาเวทีเพราะว่ามันตัดปัญหานี่ใครจะไปออกันอยู่เก่าเลยออกันแล้วอันนี้คือเราเข้าถอดหัวใจเป็นคนเมืองนี่ป่ะนี่กับเป็นคนเพลินแต่ที่ผ่านมานี่แต่เราปรับใหม่แล้วฉะนั้นก็คือกระยุซ้ายขวาแล้วก็ซูมเข้ามาก็ได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหา แล้วก็ช่วงผู้นั้นผู้นี้ออกต้องดูบรรยากาศหน้าเวที หน้าเวทีสมมติว่าพี่น้องอันนั้นอันนี้อันนี้อันนั้นไม่ใช่ นี่แหละครับ
บ่แม่นยูทูบเบอร์กับกล้องเต็มคือเก่าล่ะฮะลังเที่ย ทุกมื้อนี่เก็บภาพนี่
มันอดไม่ได้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า60 70พุ่นนี้
ครับแล้ว
ไปไทยอ่ะบูไป
มันอดไม่ได้คือสมมติว่ามาถ่ายคนดังนี่แหละคอยติดตามคอยมักผู้นั้นผู้นี้ฮอดพอโจออกฮอดอุ้งอิงออกเนี่ยจังเสียงก็ถือกล้องไป
อืม
ครับ
เลยนี่น้องเกียร์มันก็หาไม่ได้เนาะเห็นบ่
ครับ เดี๋ยวต่อไปเฮ็ดเวทีสูงกว่าเก่าดอกบัดนี้
นะ
ให้เฮ็ดเวทีสูงกว่าเก่าดอกบัดนี้
โอ้ ท่านนี่ก็สูงอยู่ดิ
นี่
ไปไปดู
โอเค
นี่แหละครับคือการชี้แจงแสดงไปมัน
บอสโจ
คือบางทีแล้วปัญหาทุกอย่างนะพี่น้องนี่ FC แฟนคลับนะครับ
เขาบอก
ทุกอย่างก็คือข้อมูล
แต่ว่าเขาเข้าใจเด้เข้าใจ
ครับ
คือ
เจ้าภาพ
คิดภาพเบิ่งว่า
ข้อมูลที่เก็บ
เข้าใจพี่น้อง
แต่ก็คิดว่า ถ้าเกิดไม่ดังถ้าเกิดไม่มีคนอยากไปถ่าย มันก็อีกอารมณ์หนึ่งเนี่ยบัดนี้
แต่บ่มีอย่างดิ
ครับเอามีทั้งข้อดีและข้อเสียอันใดเป็นข้อเสียก็ยีนำไปปรับปรุงแก้ไข
ถูก น้ำถูกต้องครับ
อันใดที่มันดีอยู่ก็ดีต่อไป
แล้ว เราคิดว่าเมื่อกี้เราปรับมาแล้วประมาณนึง
ครับ
เดี๋ยวเราลองดูอีกครั้งหนึ่งว่าหน้างานมันจะอะไรยังไงแบบไหนอีก
ครับ
อันนี้โอ้ JO หนึ่งเลยนี่ JO1 นี่มาจาก ชลบุรีเลยนี่